ข้อที่ 4 กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก 1 เมื่อ x เท่ากับ 3 5x ลบ 5 เมื่อ x ไม่เท่ากับ 3 และฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 3 หรือไม่ เราจะหา 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 หาค่า fa จะใช้สมการแรกในการหาจะได้เป็น 3กำลังสองบวก 1 มีค่าเท่ากับ 10 ขั้นตอนที่ 2 หาลิมิต ก็จะใช้เป็นสมการแรกเนื่องจากฟังก์ชันต้องการหาที่ x เท่ากับ 3 เท่ากับ 3กำลังสองบวก 1 เท่ากับ 10 ขั้นตอนที่ 3 เรามาดูว่าขั้นตอนที่ 1 และ 2 เท่ากันหรือไม่ ถ้าเท่ากัน จึงเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องค่ะ